คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ดูแลสุขภาพของจิตใจไปแล้ว ช่วงนี้มาดูแลสุขภาพร่างกายกันบ้างดีกว่าค่ะ หลายคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาทำไมรู้สึกเอาตัวเองไม่เหมือนเดิม เป็นเพราะอายุเยอะขึ้นเหรอ เอ๊ะหรือเปล่านะ เราก็ยังวัยรุ่นอยู่ทำไมผมเปลี่ยนสีทำไมผมร่วง ดูแลอย่างไรให้สุขภาพร่างกายเราดี สุขภาพผมดี เดี๋ยวไปติดตามสอบถามกับอาจารย์มานิตวราภาคค่ะอาจารย์มานิตสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
ค่ะอาจารย์ขา อาจารย์ขา
อาจารย์
ครับผม
เรื่องผมร่วงนี่เป็นปัญหาระดับชาตินะคะอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่เลย
มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่
เออ
ใช่
มันไม่เล็กเลยหลาย
ฮะ
มันเครียดนะเครียดนะ
คนมีปัญหาแบบนี้
ครับก็ส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นเพราะอายุ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคือหมายถึงว่าต้องอายุมากเราถึง
ค่ะ
ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผม
ค่ะ
อาจารย์แต่บางแต่บางทีนะ
นะฮะ ฮะ
เลขสองนำหน้าแค่ยี่สิบกว่า
มาแล้ว
ใช่ครับก็เราจะเห็นว่าบางทีอายุเพิ่งจะเรียนจบปริญญาตรีเท่านั้นเอง
ใช
อ่า
นะฮะผมร่วงแล้วนะ
่
ค่ะ
ฮะแล้วก็บางทีถึงขั้นที่จะผมหงอกแล้วนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยเราเข้าใจกันผิดคิดว่าเรื่องของเส้นผมเนี่ยสุขภาพเนี่ยของเส้นผมเนี่ยมาจากเรื่องของวัยวุฒิต้องรออายุมากๆซึ่งมันไม่ใช่
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ทางนักวิจัยต่างๆเนี่ยเขาทราบแล้ว
ค่ะ
ว่าสุขภาพเส้นผมเนี่ยมันมาจากเรื่องสารอาหาร
ค่ะ
แล้วก็มันมาจากเรื่องของระบบไหลเวียนของเส้นเลือด
อ
อ้าวแต่แต่เรา
นะ
ืม
ก็กินข้าวครบสามมื้อนี่คะ
ใช่แต่แต่เราจะเห็นได้ว่าการทานอาหารทุกวันนี้เราจะเน้นเรื่องรสชาติ
อ่า
มากกว่าเรื่องของ
อ๋อ สารอาหาร
ธาตุและสารอาหาร
มันคือมันคือความสุขอะอาจารย์
ถ้าใช่ความสุข <laughs> ความสุขก็เลยตอนนี้กลายเป็นคนหัวใสกัน
<laughs>
อ้าว
ทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
เอาใส่มากอ่ะ
นะฮะพวกเรานี่ก็จะหัวใสขึ้นใสขึ้นคือมันร่วงนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าข่าวดีนะฮะก็คือเรื่องอะโลเวล่าที่อยู่ต่อหน้าเราตอนนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติในเรื่องนี้ช่วยได้ดี
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะฮะก็คือเรื่องของการที่อะโลเวล่าเนี่ยนะฮะเขามีสารอาหารเนี่ยถึงสองร้อยชนิดแล้วก็มี
ค่ะ โอ้โห
อืม
วิตามินอยู่เยอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ความที่เขามีลักษณะเป็นไฟเบอร์เนี่ยนะฮะโพลีแซคคาไรด์ที่เขาเรียกว่าสารอาหารชนิดหนึ่งนั้นในนั้นเนี่ยนะฮะมีคุณสมบัติทำให้ blood flow ดีขึ้น
ค่ะ
อ่าอันนี้สำคัญ
อ๋อเลือดมันไหลเวียนดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับบางทีเราบอกว่าเราทานทานวิตามินเราทานแร่ธาตุอะไรที่สำคัญแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
blood flow เราไม่ดีขึ้น
งอ
อืม
มันก็เลยทำให้ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าเมื่อ
ผมก็ร่วงอืม
เมื่อสารอาหารแล้วก็การไหลเวียนโลหิตมันไม่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ตามมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋
ความดันโลหิตสูง
ค่ะ
อ
เบาหวานแล้วก็รวมไปถึงเรื่องโรคหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
นะหัวใจก็มาจากเรื่องของการที่เราทานพวก แป้งพวกน้ำตาลแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ไขมันเยอะ
อ๋อคอเลสเตอรอลนั่นเองนะคะ
นะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีอายุจะ สามสี่สิบ เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าเป็น
ค่ะ
heart attack
อืม
เอ
เนาะ
อืมใช่
า
น่าน่าน่าสนใจนะ
เร็วขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
ใช
คะ
เพราะบาง่ ทีเอ่อเจอกันเมื่อวานวันนี้ไปซะแล้ว
อ่
นะฮะเพราะ
ใช่
า
ว่าเรื่องของไขมันในหลอดเลือด
ค่ะ
นะก็ทำให้มีปัญหาใหญ่อะโลเวล่าเนี่ยนะฮะ เขามีคุณสมบัติที่ทำให้ blood flow ดีขึ้นได้เพราะว่าโพลีแซคคาไรด์ที่เป็นสารอาหารสำคัญในอะโลเวล่าเนี่ย
ค่ะ
เขาไปทำให้เรื่องของไขมันในในหลอดเลือดเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมันบรรเทาเบาบางลง
อ๋
และอะโลเวล่ามี
อืม
อ
สารอาหารที่เรียกว่าอาร์จินีนเนี่ย
ค่ะ
ที่มีส่วนทำให้ blood flow ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ
อ๋
นี่
นะฮะเพราะฉะนั้นจึงอยากจะแนะนำทุกท่าน
อ ค่ะ
ค่ะ
ว่าเพื่อสุขภาพที่ดีนะฮะโทรศัพท์มาที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็บอกว่าอ่ะส่งไปให้ที่บ้านหน่อยนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะได้ทานกันเช้าเย็นตอนท้องว่างนะฮะทาน
ค่ะ
ทานขนาด
ง่ายๆ
ทานแค่ไหน
ไหนคะ
ครั้งหนึ่งสี่สิบซีซี
คะ คือ
แก้ว
นะ
มีแก้วให้ใช่ไหมคะ
แก้วช็อต
ใช่
อาจารย์
หนึ่งแก้วช็อตหนึ่ง
เรามีแก้วในกล่องอยู่แล้วนะฮะ
อ๋
ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะทานตอนท้องว่างเ
อ
อาจารย์
ค่ะ
ช้าเย็นนะฮะ
คือเขาเขาลักษณะของเขาเป็นน้ำใสๆหรือว่าเป็น
อ๋อ
ใช่
เป็น
อย่างนี้ไง
เขามี
เป็นตัว
ตาม
ลักษณะเป็น
เนื้อ
ภาพนี้เลยค่ะ
น้ำแล้วก็เป็นวุ้น
อ๋อมี
นะฮะ
นี่ถ้าสมมติเอา
มีเจ้าวุ้นด้วย
ครับ
ไปแช่ตู้เย็นดิฉันว่าน่าจะหืมดื่มแล้ว
อร่อยนะ
ใช่ใช่แต่เขาจะไม่หวานนะฮะเขาจะไม่หวานแต่ว่าเขาจะมีรสชาติที่หอมเมื่อแช่ตู้เย็นแล้วก็ทานได้ง่ายนะฮะจึงอยากจะเชิญชวน
อร่อยเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะทุกท่านนะฮะมีญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่นะจะมีปัญหาเรื่องของไขมัน
ค่ะ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อยากจะให้โทรศัพท์มานะฮะแล้วก็บอกมีโปรโมชั่นไหมอ่า
อืม
ขอโปรเลยค่ะ
คำตอบ
ขอโปรเลยค่ะ
มีครับวันนี้นะฮะซื้อสองแถมหนึ่งนะครับในราคาพิเศษ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาท
อ๋อ
นะฮะโทรมาที่เบอร์นี้นะฮะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ นะครับ
อาจารย์คะอยากทดลองก่อนมีให้ทดลองไหมคะ
อ่าทดลองก่อนก็บอกว่าขอไปลองสักขวดแรกก่อน
อ่
นะฮะ
ค่ะ
า
ในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
โอ
นะฮะก็จะได้
้
นี่
ทดลองแล้วก็เเราจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่ก็บอกว่าเอาไหนๆเราก็มาฟังรายการนี้กันเป็นทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ไม่ต้องทดลองเอาจริงเลยก็คือ
อ่า
ซื้อสองแถมหนึ่งหลังจากครบสามขวดผ่านไปแล้วเราจะรู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อื
นะฮะ
ม
เรียกว่าการเดินเหินขึ้นบันไดสามชั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยหอบ
โอ้
นะฮะเพราะ
อืม
ปกติสองชั้นก็หอบแล้ว
ว่ามัน
ใช
อ่าเพราะว่าเพ่ราะว่าหัวใจแข็งแรงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ขอย้ำโปรอีกครั้งนะครับนะฮะว่าในราคา สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะเราจะได้สองแถมหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ละขวดนี่ก็มีบรรจุถึงหนึ่งลิตรนะฮะเพราะ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นทานได้นะฮะเรียกว่าสามขวดนี่ทานไปได้ถึงร่วมๆสองเดือนนะฮะ
อืม
อ๋อ
นะครับอย่าอย่าลืมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์โทรมาตอนนี้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม และก็ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ นะครับไปที่
ค่ะ
Facebook ได้นะครับนะฮะอโลเวล่านะครับปาวงเต้หรือ
ค่ะ
ค่ะ
สแกนที่ คิว อาร์ Code เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นครับ
อือหืออาจารย์ค่ะฟังแล้วเต็มอิ่มเลย คือช่วยในเรื่องของสุขภาพของเรา เขาเรียกว่าองค์รวม
ครบเลยอะ ครบ
ใช่
องค์รวมจริงๆ
เลย
ใช่ฮะ
นะคะ ผมร่วงผมหงอกโรคหัวจงหัวใจเบาหวานเกาต์ยังไงคุณผู้ชมต้องนะคะ เขาเรียกว่าเปิดใจให้กับ
ค่ะ
ครับผม
สุขภาพของตัวเองนะคะ อันเนี้ย
ใช่
เรามาแนะนำสิ่งดีๆ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมสุขภาพดีได้อยู่ที่คุณผู้ชมเองโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในวันนี้ค่ะ และวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะมา
สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์วานิชค่ะ
ให้ข้อมูลดีๆกับเรา